มากเลย อยู่ในธรรมชาติเนาะเราไม่มีที่หลบฝนเราก็มาหลบตรงนี้เลยนะโอ้ ชันเนาะตรงนี้เนาะมันจะมีชันมากตรงนี้เดียว ตอนที่ คืออยากแถบว่าแมนไทบ้านเขาไปหอนหรอ
อืม
เขาลงมาก่อนเข้าตังโดนเนาะ
เขายางไม่หมดที่ไทยบ้าน
เฮ้ยเห็นรอยมือเฮ้ย นึกว่ามาก่อนนะนี่ ไม่แรง ทำขนาดนั้น
มาป่ะ
พูดต้องไปนั่งข้างคุณ เจ้าวะ ใช่ ใช่ใช่ทอดแหบ่
ขึ้นไปกินน้ำก่อนได้ไหม
เหลียวไว้แท้โอ้ดูเพิงหินนะครับ สวยงามมากเลย อยู่ในธรรมชาติเนาะเราไม่มีที่หลบฝนเราก็มาหลบตรงนี้เลยนะโอ้ย
โอ้ย ก็ไม่ทัน โอ้
ไม่หาเรื่องแต่ว่า
อันตราย หัวน็อกได้เจ้า ผมว่าแนะนำรอบหน้าพี่ใส่หมวกกันน็อก
ไม่ต้องมาดีกว่า ไอ้ที่เป่าลมเรืออยู่ในนั้นใช่ไหม
อยู่ในนั้นหมดเลยครับ บัดได้นอไปหอดแล้วบ่มีที่เป่า
มันนางเป่าตาเหลือกเลย
แบกกลับ ชันเนาะตรงนี้เนาะมันจะมีชันมากตรงนี้จุดเดียว
รีบลงไปถ่ายข้างล่างดีกว่ามั้ง
ตอนที่ เอาลงไปดักชายเขาเจ้า
ไม่ดักถ่ายพี่
บอก จะเก็บช็อตบอก วันนี้ไม่พลาดหรอก นักปราชญ์ไม่มีพลั้งอีกแล้ว
ไม่พลาดเป็นครั้งที่3ที่4เนี่ย
มันฝนมันบ่ตกมันบ่มืน อันนี้เดินสบายเลย
วันนั้นทำใจก็ยังไม่ตกวันนั้นนะ
<laughs>
ช่วงนี้จะชันหน่อยนะ เราใกล้เข้าไป ทุกทีนะครับเพราะว่า
ได้ยินเสียงหรือยังครับพี่แจ็ค
ได้ยินนะฮะ ตอนนี้เสียงน้ำเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
มีกำลังใจหน่อยโอ้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
แต่เราก็ได้ยินเสียงน้ำแต่ข้างบนนั่นแหละ
อีกประมาณ โลหนึ่งเนาะ <laughs> อีกสักโลหนึ่งเนาะถึง
ฮะ ไม่ใช่100 เมตรบ่
ลอยไหม
100 เมตรมั้ง
โอ้สาธุเด้อ101 101ก็10 นาที
ทีมงานขีดเดิน
โอ้
อะไร
ลงทุนมากเลยอ่ะ
ก็ถือต้นเจ้า
เพิ่นแลนขึ้นแลนลงไหม <laughs> ไม่มีกำลังแลนคือเพิ่นดอก ตั้งกล้องไว้ข้างบนไหมแลนลงมาไหม
ไม่ไหวแล้ว เราไปเก็บช็อตเก่าเอา
คือแถบว่าแม่นไทบ้านเขาไปหอนหรอ เขาเอาลงมาก่อนเท่าตังโดนเนาะ
เขายางเรียกว่าที่ไต้หวัน
อุ้ยเห็นรอยมือเฮ้ยนี่
ไม่
เห็นห้อยแบบนี้สบายเราจะได้ระวัง บ่สั่งแต่ห้อยไม้กับพ่อเหรอวะ สั่งตำนานใหม่อีก แต่มันลืมแฉะเนาะ ข้างบนยังแห้งๆอยู่เด้ ข้างล่างเริ่มชื้น รู้สึกว่าบ่ชื้นคือข้าวก่อนเนาะ
แล้วอันนี้เดินง่าย
ข้าวก่อนมันฝนตกเนาะ บางมือก่อน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มาถึงช้าจัง นึกว่ามาก่อนนะนี่
อันนี้ได้ไหม
ไม่ไหว
เออวันนี้น้ำใสเลยน้ำไม่แรงเท่าวันนั้นเนาะต้น
ไม่แรง ทำขนาดไหน
มาปะ
แล้วก็จะลงบอกว่าสิลงแกงลงเขื่อนได้นี่ โอ้พูดต้องไปนั่งข้างบน
จะไหนขายตอนนี้ป่ะ
อะไรนะ เชือก น่าจะไปข้างหน้าครับ มาต้นเขียน
เจ้าบ่ ใช่ ใช่แล้วพอทอดแหบอก เดินคน น้ำมันลายโพด เขาบอกน้ำมันเยอะแต่ลองดูหน่อยก็ได้นะไม่ลอง
นี่ไม่ค่อย
นึกว่าไม่เหนื่อย
ด้วยดิ
โคตรแบบ โอ้โห
เดี๋ยวนะได้แล้ว ตรงนี้มันตื้นไปเนาะ ติดหินเนาะ
พี่ต้องนอนถ้านั่งอ่ะพี่ต้องนอนนอนนอนนี้พี่ต้น
แต่ก็ต้องระวังให้ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้โดนหินเนี่ย
พี่ต้นนอนนอนแบบนี้นอนแล้วก็เหยียดขาตรงเพื่อไม่ให้น้ำหนักกดลงเลยมันถึงจะไหล
ให้มันลงทีเดียว เกลี่ยน้ำหนักออกเนาะ ก็อยู่ตรงมาเนี่ย วันนี้เรามาล่องแก่งนะครับ ที่ ทับทิมสยามนะครับ กับเรือยางของเรา ล่องไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งเดี๋ยวพี่โอมจะล่องอีกรอบนะครับ
พร้อมยังนี่ไปอีกรอบหนึ่ง
เอาอาวุธสงครามมาเตรียมสู้กับฮุนเซนด้วยนะครับใช่ไหมเอาขอดูหน่อย
ใช่แล้ว
โอ้ <laughs> วันนี้เรามาอยู่ชายแดนนะครับเนี่ยพี่วัชระเตรียมแล้วนะครับ
เรามาคีเตอร์มืออาชีพเราทำตัวเหมือนมืออาชีพ
เดี๋ยวเข้ากล้อง
กล้องรุ่นเลยครับ
คนเป็นใครบ้างคนเล็ก
นี่นะ
ใครยายยายยาย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ
วันนี้งานลงไร่ลงไร่ลงหวย
ได้เลยนะคะ อันนี้ อันพี่เหมียวมือนี่เอาเห็ดปวกจัก คู่หนึงกับพ่อเนาะ
เออจะได้ดอกดินนะเห็ดปวกได้เจ้าจะพาไปเก็บเห็ดไปเก็บได้
ดอกดินหลายพ่อดอกดินอยู่ใส่ดอกดินหลายพ่อย่างไปเดี๋ยวก็เห็น
ดอกดิน
พี่สมพร
โอ้เรามีอันนี้ด้วย
พี่
เตรียมเสื้อ
สายสมร
สายสมร
พี่สายสมรผมก็มั่วแบบนี้ครับ ผู้นำชุมชนป่าเขตป่าชุมชนทับทิมสยาม
07 ผู้ใหญ่สายสมรพาบุตรจ้า
เดี๋ยวนี้จะให้พี่เขาพาไปลุยไปชมสถานที่ สวยงามของอำเภออีกแห่งหนึ่งครับที่อำเภอขุนหาญนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับ